โอ้ดอกเหลือง สวยงามครับ เหลืองอร่ามสวยงาม สวยงามมากครับ กล้วยไม้ โดนฝนชุ่มฉ่ำ <laughs> โดนฝนฉ่ำไปแล้ว กล้วยไม้ นี่กำลังออกช่อนะครับ ส่วนนี้กำลังเป็นช่อใหม่นะครับ ช่อใหม่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยฝนนะครับ ช่อใหม่ ออกหลายช่อเหมือนกัน ส่วนช่อนี้ ช่อเดิมช่อเก่าเฉาไปแล้วครับ